นี้พี่ตวงจะพาน้องๆมาดูเทคนิคในการทำข้อสอบ Part ทรี Reading ของ GAT Part วิชาภาษาอังกฤษนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าหูยข้อสอบ reading ยากมากเลยพี่ตวง หลายๆ คนอาจจะแบบหนึ่งเนาะขี้เกียจอ่าน สองร้องไห้โฮเพราะทำไม่ทัน แล้วเราจะมีเทคนิคในการทำยังไงอ่ะจะได้เก็บคะแนน reading ได้เยอะๆ มาค่ะ ตามมาดูกัน เทคนิคที่หนึ่งก็คือให้น้องๆเริ่มต้นด้วยการอ่านคำถามก่อนค่ะบางทีบทความมันยาวเหยียดแล้วเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง รู้สึกท้อใจขี้เกียจอ่านไม่มีกำลังใจในการทำแล้ว น้องๆตั้งสติก่อนค่ะ แล้วเริ่มต้นด้วยการข้ามไปอ่านคำถามก่อน การอ่านคำถามก่อนมันจะช่วยเรายังไงรู้ป่ะหนึ่งก็คือมันจะช่วย scope การอ่านของเราให้แคบลง น้องๆจะเห็นว่าเอาจริงแล้วว่าบทความมันจะยาวก็จริงเนาะแต่เราอาจจะไม่ต้องอ่านครบให้หมดก็ได้ เราอ่านเฉพาะเท่าที่จำเป็นเพื่อที่จะตอบคำถาม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็น น้องๆก็เริ่มต้นจากการอ่านคำถามก่อน แล้วเลือกอ่านเฉพาะย่อหน้าหรือเลือกอ่านเฉพาะประโยคที่สามารถตอบคำถามได้ สองก็คือการอ่านคำถามก่อนนะคะ จะช่วยให้น้องๆเนี่ยเดาเรื่องได้น้องๆลองดูในคำถาม มันมีคำไหนที่กล่าวซ้ำๆ ทั้งในคำถามทั้งใน choice น้องๆจะเริ่มเดาได้แล้วว่าบทความนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราก็จะเข้าใจภาพรวมของบทความได้ง่ายขึ้น จากการอ่านคำถามนะคะ เทคนิคข้อที่สองให้น้องๆรู้จักการแยกน้ำออกจากเนื้ออ่ะแยกน้ำออกจากเนื้อแล้วเราจะกินเนื้อหรือเราจะกินน้ำลูกเราต้องกินเนื้อนะคะ เราเน้นกินเนื้อนะคะ เวลาที่น้องๆอ่านบทความยาวๆเนาะ น้องๆจะต้องแยกให้ออกว่าตรงไหนเป็นใจความหลัก ตรงไหนเป็นใจความขยาย ส่วนที่เป็นใจความหลักก็เหมือนเป็นตัวเนื้อ ส่วนที่เป็นใจความขยายก็เหมือนเป็นน้ำ ในเวลาที่จำกัดอะน้องๆไม่ต้องตั้งใจอ่านน้ำน้ำมากหรอก ตั้งใจอ่านเนื้อเนื้อจะได้จับใจความได้ แล้วจะรู้ได้ไงอะพี่ตวง อันไหนมันจะน้ำอันไหนมันจะเนื้อจะแยกยังไง ลองสังเกตจากประโยคนี้ค่ะถ้าสมมติพี่ตวงบอกว่าตวง who donated a lot of money to charity organization is a benevolent teacher น้องๆลองสังเกตจากประโยคนี้ น้องๆว่าใจความสำคัญของพี่ตวงคืออะไรคะ ใจความสำคัญของพี่ตวงคือตวง is a benevolent teacher พี่ตวงเป็นคุณครูที่จิตใจดีค่ะ เนี่ยค่ะคือใจความสำคัญ who donated a lot of money to charity organizations อันนี้เป็นส่วนขยายเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตส่วนขยายยังไงหนึ่งเลยน้องๆสังเกตจากเครื่องหมายค่ะ ถ้าน้องๆเห็นเปิดด้วยคอมมาแล้วปิดด้วยคอมมาตรงนี้เป็นส่วนขยาย ถ้าน้องๆเห็นเปิดด้วยวงเล็บ ปิดด้วยวงเล็บ ตรงนี้ก็เป็นส่วนขยาย ถ้าน้องๆเห็นเปิดด้วยเครื่องหมายขีดกลาง dash หรือปิดด้วยเครื่องหมายขีดกลาง ตรงนี้ก็เป็นส่วนขยายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องตั้งใจอ่านเนื้อความในส่วนขยายนะคะ นอกเหนือจากเครื่องหมายแล้วสังเกตอะไรได้อีก สังเกตตัวเชื่อม พวก who which that whom whose ถ้าน้องๆเจอตัวพวกนี้รู้ได้เลยว่าตัวที่ตามหลังมาเนี่ยเป็นส่วนขยาย เอ๊ยยังพอจำได้ครับค่ะครับค่ะป่ะว่าตัวพวกนี้เราเรียกว่าอะไรนะ เราเรียกว่า relative pronoun ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเจอ relative pronoun รู้เลยนะว่าตัวที่ตามหลังมาเป็นใจความที่เป็นส่วนขยายแน่นอน สุดท้ายค่ะ น้องๆลองสังเกตค่ะ น้องๆอาจจะเจอ preposition แล้วตามหลังด้วยคำนาม ถ้าเจอ preposition แล้วตามหลังด้วยคำนาม ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นใจความที่เป็นส่วนขยายเหมือนกันนะคะ สังเกต สาม วิธี เครื่องหมาย relative pronoun preposition แล้วเราจะสามารถแยกน้ำออกจากเนื้อได้ค่ะ และเทคนิคข้อที่ สาม คือการเลือกตั้ง เอ้ย ไม่ใช่ค่ะท่าน ขออภัยค่ะ ท่านออกไปก่อนนะคะ พี่ตวงต้องการจะพูดถึงการเลือกตัวตั้งค่ะ การเลือกตัวตั้งหมายความว่ายังไงอะเวลาที่น้องๆอ่านบทความนะ น้องๆจะต้องเลือกตัวตั้งให้ถูกค่ะ เลือกว่าจะเอาบทความเป็นตัวตั้ง หรือเลือกว่าจะเอาตัวเลือกเป็นตัวตั้ง การเลือกตัวตั้งที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยหาคำตอบได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำข้อสอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าน้องๆเจอคำถามที่ถามว่า ข้อไหนจริง ข้อไหนไม่จริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าน้องๆเจอคำถามพวกนี้นะ content มันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวคำถาม แต่ content หรือใจความสำคัญมันจะอยู่ที่ตัวเลือก เพราะฉะนั้นให้น้องๆเอาตัวเลือกในแต่ละ choice เป็นตัวตั้ง หา keyword ในแต่ละ choice แล้วไปเทียบเพื่อหาคำตอบในบทความ น้องๆก็ต้องไล่ดูไปทีละข้อ ข้อไหนไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง ข้อไหนไม่ใช่ก็ตัดทิ้ง ตัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เวลาที่น้องๆทำข้อสอบพวกนี้ให้รู้ไว้นิดนึงว่าส่วนใหญ่ข้อที่ถูกต้องเนี่ยมักจะไม่ใช่ข้อแรก เพราะคนออกข้อสอบอ่ะเขาตั้งใจให้น้องๆไล่ choice ตัวเป็นตัวตั้งไปทีละข้อทีละข้อ จนกว่าจะเจอข้อที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อถูกมักจะไม่ใช่ข้อแรกค่ะ และเทคนิคที่ สี่ น้องๆต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างการอ่านลึกกับอ่านภาพรวม อันนั้นก็น่าจะลึกไปนะคะ หายใจไม่ออกค่ะ เดี๋ยวจมนะ เวลาที่น้องๆจะอ่านบทความนะคะ น้องๆต้องเข้าใจก่อนว่าคำถามเนี่ยมันจะมีหลายประเภท มันจะมีคำถามประเภทที่ถามถึงรายละเอียดที่ชี้เฉพาะเจาะจง หรือที่เรียกว่าเป็น specific details ถามรายละเอียดเฉพาะ เช่น โจทย์อาจจะถามว่านักเรียนจะต้องสมัครเรียนภายในเมื่อไหร่อ่ะน้องๆก็ต้องไปกวาดสายตาดูก่อนนะคะ หา keyword ที่เราต้องการ สมัครเรียนภายในเมื่อไหร่ keyword ที่นึกออกก็อาจจะเป็น application deadline หรือ application closing date น้องๆก็กวาดสายตาดูเลย พอเจอ keyword ที่เราต้องการ น้องๆก็ตั้งใจอ่านประโยคนั้นให้ลึก แล้วเทียบ choice แล้วตอบได้เลย แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าโจทย์ถามหา main idea main idea คือใจความสำคัญของเรื่องใช่ป่ะ หรือโจทย์ถามหาชื่อเรื่อง ถามว่าบทความนี้ควรจะมีชื่อเรื่องว่าอะไร น้องๆไม่ต้องอ่านให้ลึก แต่น้องๆต้องอ่านแบบรวมๆ ให้เข้าใจภาพรวม กวาดสายตาดูไวๆ คำไหนที่กล่าวซ้ำบ่อยๆ คำนั้นจะเป็น main idea น้องๆก็สามารถจับ main idea เข้าใจภาพรวมแล้วก็เทียบ choice แล้วก็ตอบได้เลยนะคะ และเทคนิคข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ น้องๆต้องเข้าใจการเรียงลำดับของบทความ เอาจริงๆแล้วอ่ะคนออกข้อสอบเขาก็ยังมีเมตตากับเราอยู่บ้างนะ เขาก็จะเรียงลำดับคำถามให้สอดคล้องกับตัวเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะมั่นใจได้เลยว่าคำตอบของคำถามข้อแรกๆ มันก็จะอยู่ช่วงต้นๆของบทความคำตอบของคำถามข้อท้ายๆ มันก็จะอยู่ช่วงท้ายๆของบทความ น้องๆก็เทียบลำดับตรงนี้แล้วใช้เป็นไกด์ในการหาคำตอบได้นะคะ และสุดท้ายน้องๆอย่าลืมนะคะ ข้อสอบ reading เนี่ยเป็นข้อสอบที่ใช้เวลา อยากให้น้องๆเนี่ยแบ่งเวลาดีๆนะ ดูเวลาบ่อยๆ อย่าใช้เวลากับมันนานจนเกินไป จนไม่มีเวลาทำข้อสอบ part อื่นนะ สู้ๆ ลองฝึกทำข้อสอบเยอะๆ พี่ตวงเป็นกำลังใจให้ค่ะ และอย่าลืมมาพบกับพี่ตวงในคอร์ส Get แกต ใน PanyaSociety นะคะ